สวัสดีจ้า วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตนะคะวิธีการซื้อบอทนะคะ ก่อนที่เราจะ สามารถรับรายได้จากบอทนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะต้องเข้าไปเป็นเพื่อนกับบอทแล้วก็ซื้อบอทมาใช้งานก่อนนะคะ ถึงจะได้ลิงก์ทำงานนะคะ ก็ตรงนี้เราก็จะเข้าไปที่ลิงก์ Affiliate ของ เพื่อนที่ส่งมาให้เรานะคะ ซึ่งจะเป็นผู้แนะนำเรานั่นเองนะคะ แล้วเราก็จะไปเจอเนี่ย BigBot
สามศูนย์เจ็ดมา
BigBot คืออะไร
วันนี้แหละ
นะคะ เราก็จะอ่านรายละเอียดกัน ถ้าใครที่ยังไม่ไม่ทราบรายละเอียดนะคะ อยากถ้าอยากทราบรายละเอียดก็เปิดไล่อ่านรายละเอียดให้เข้าใจก่อนนะคะ แล้วก็สุดท้าย เนี่ยค่ะ ก่อนที่เรา จะเพิ่มเพื่อน BigBot นะคะ เขาก็จะมีศึกษาเพิ่มเติมให้นะคะ ในศึกษาเพิ่มเติมเนี่ยก็จะมีรายละเอียดเชิงลึกยิ่งกว่านี้อีกนะคะ ว่าประมาณว่าความถูกต้องทางกฎหมาย รายได้มาจากช่องทางไหนบ้าง บัตร G-Card คืออะไร BigBot คืออะไรอะค่ะ ตรงนี้เราสามารถจิ้มเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมก่อนที่เราจะตัดสินใจได้นะคะ และเมื่อถ้าเราตัดสินใจที่จะซื้อบอทแล้ว มาเป็น เครื่องเครื่องมือทำรายได้ให้กับเราแล้วนะคะ เราก็จิ้มที่เพิ่มเพื่อนบอทนะคะ แล้วก็ใส่เบอร์ของเราเข้าไปนะคะ พอใส่เบอร์เสร็จแล้วก็จิ้มที่เพิ่มเพื่อนบอท
ห้ามใจไว้
อ่ากดเพิ่มเพื่อนเลยค่ะ ก็เลือกแชทอีกทีนะคะ จิ้มไปสองครั้ง เราก็จะเจอเมนูต่างๆนะคะ เมนูเริ่มต้นการใช้งานเนาะ ให้เราเลือกไปที่ BigBot นะคะ ตัวใหญ่ๆข้างล่างที่มีคำว่าเริ่มต้นใช้งานนะคะ เขาก็จะให้เราลงทะเบียน แล้วก็ลงทะเบียนค่ะ ก็ทำตามขั้นตอนใส่ข้อมูลตามขั้นตอนที่เขาให้กรอกลงไปเลยนะคะ กรอกได้นะคะ ไม่ดูดเงินค่ะ การันตีความปลอดภัยนะคะ เพราะว่าของเรานะคะเป็น non bank แล้ว ถูกกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถูกกฎหมายแน่นอนนะคะ แล้วเขาใส่เบอร์เสร็จแล้วเขาก็จะส่งรหัส โอ ที พี เข้ามาใน เอส เอ็ม เอส ของเรานะคะ
เรามาครบทุกที่
เสร็จแล้วก็เริ่มใช้งาน BigBot ยืนยัน เลือกสินค้าค่ะ สินค้า สาม สี่ เซตแรกนะคะ จะเป็นสินค้าที่มีบัตร G-Card สำหรับคนใหม่นะคะ ที่ยังไม่มีบัตร G-Card หรือสมัครใหม่ๆเลยให้เลือกสี่เซตแรกนะคะ เพราะว่าเซตข้างหลังๆเนี่ยสำหรับคนที่เขาต่ออายุแล้ว แล้วคนที่เขามีบัตรแล้วเนาะ ก็อาจจะซื้อแต่สินค้าแล้วไม่ไม่ต้องซื้อบัตรเพิ่มก็ได้ค่ะ โอเค เราก็ กรอกไป ตามหัวข้อที่เขาให้กรอกเลยนะคะ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ชื่อภาษาไทย นามสกุลภาษาไทย ชื่อภาษาอังกฤษ นามสกุลภาษาอังกฤษ ใส่ วันเดือนปีเกิดนะคะ ปีเกิดเนี่ยให้ไปจิ้มที่ตรง สองศูนย์สองสาม ด้านบนนะคะ เปลี่ยนพุทธศักราชให้เป็นคริสต์ศักราชนะคะ แล้วก็มาเลื่อน เลื่อนเลือก เอ่อ ที่เดือนแล้วก็วันที่ เสร็จแล้วก็ใส่รหัสผ่านนะคะ สองรอบ แล้วก็รหัส รหัสพิน หก ตัว สอง รอบนะคะ เลือกที่อยู่ ให้เพิ่มที่อยู่ ใหม่เข้าไปนะคะ ให้ จิ้มตรงคำว่าเพิ่มที่อยู่ ก็ใส่ที่อยู่เข้าไป โอเค เลือกจังหวัด เลือกอำเภอค่ะ ตำบล แล้วก็ บ้านเลขที่ หมู่ ถ้ามีหมู่ก็ใส่หมู่นะคะ กรอกรหัสไปรษณีย์ไป กดเพิ่มค่ะ อ่า ได้แล้วกดติ๊กข้างหน้า แล้วกดย้อนข้างไปข้างบนนี้นะคะ มันจะมีลูกศรย้อนอยู่ ต่อไปก็ให้เลือกวิธีการชำระเงิน ให้เลือก คิว อาร์ พร้อมเพย์นะคะ แล้วก็กดย้อนเข้าไป โอเค เราก็จะได้ คิว อาร์ code แบบนี้เข้ามานะคะ และให้เอา คิว อาร์ code นี้นะคะ ไปจ่ายที่แอปธนาคารที่เราต้องการใช้ชำระนะคะ โอเค ชำระเงินสำเร็จ เขาก็จะ มีสลิปจัดส่ง อ่า จัดสลิปกลับเข้ามาให้เราแบบนี้นะคะ เรียลไทม์มากเลยค่ะ ชำระเสร็จปุ๊บ มีสลิปเข้ามาปั๊บเลยนะคะ แล้วให้เราไปจิ้มที่ BigBot ด้านล่างอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อกี้ตอนครั้งแรกที่เราจิ้ม BigBot ตัวใหญ่ๆข้างล่างอะค่ะ เขา ให้เราลงทะเบียนใช่ไหมคะ จะเป็นสีเหลืองๆ อ่า แต่พอเราซื้อ BigBot เสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะให้ เราเข้าระบบได้โดยการขึ้นเริ่มต้นใช้งาน เราก็จิ้มที่เริ่มต้นใช้งานได้เลยนะคะ พอจิ้มเริ่มต้นใช้งานเสร็จปุ๊บ โอเค เขาก็จะมาเข้าที่หน้าระบบเราละ เราก็ใส่รหัสพินที่เราตั้งไว้นะคะ รหัสพินหกหลัก ก็จะมา เราสามารถ copy ลิงก์การตลาดนะคะ แล้วก็รูปป้าย คิว อาร์ code กดแช่ไว้ที่รูปบันทึก เขาก็จะไปอยู่ในแกลเลอรี่นะคะ อันนี้ไหม คัดลอกไป คัดลอกไปเราก็จะเอาไปวางเก็บไว้นะคะ ตรง ที่ไหนก็ได้นะคะ ที่เรา สามารถไปค้นหาง่ายๆค่ะ ลิงก์นี้เราก็สามารถใช้ส่งให้กับเพื่อนเรานะคะ ให้เพื่อนเราเข้าไปเพิ่มเพื่อนบอทของเรานะคะ แล้วเกิดถ้าเกิดว่าเขาซื้อบอท ผ่านลิงก์ของเรานี้นะคะ รายได้ก็จะเข้า มา หาเราแบบเรียลไทม์เช่นกัน แต่ในส่วนของที่รายได้จะเข้ามาแบบไหนยังไงนะคะ เดี๋ยว นกจะมาทำให้ดูใน อี พี ต่อไปนะคะ โอเค วันนี้ก็จะขอจบ อี พี หนึ่งแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ